สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ
พันตำรวจเอกพรชัย ชลอเดช ผู้กำกับการสืบสวนกองกำกับการตำรวจนครบาลแปด พร้อมด้วยชุดทีมสืบสวน เข้ามอบกระเช้า พร้อมกับเลี้ยงขอบคุณ กำนันมนัส รัศมิทัศน์ และกำนันสมปอง รัศมิทัศน์ กำนันตำบลบางยอ อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ หลังช่วยประสานงานกับทีมสืบสวน จนสามารถจับกุมตัว นายธีรวัฒน์ สำลีรัตน์ อายุ ยี่สิบ ปี คนร้ายที่ก่อเหตุปล้นทองในเขตราษฎร์บูรณะกรุงเทพมหานคร ทั้งนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา คนร้ายบุกเดี่ยวชิงทองรูปพรรณจากห้างทองจิระสุวรรณ ซอยประชาอุทิศ ห้าสิบสี่ เขตทุ่งคุ แขวงราษฎร์บูรณะ กรุงเทพมหานคร และยิงพนักงานขายได้รับบาดเจ็บ โดยใช้เวลาปฏิบัติการไม่ถึง หนึ่ง นาที กวาดทองคำรูปพรรณน้ำหนักกว่า หกสิบ บาท มูลค่าประมาณ หนึ่งล้านสามแสน บาท ก่อนที่จะขับรถจักรยานยนต์หลบหนี ซึ่งกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพคนร้าย รูปร่างสูงโปร่ง สวมเสื้อแจ็คเก็ต กางเกงยีน ถุงมือสีดำ และสวมหมวกนิรภัยคลุมใบหน้าไว้ได้ ชุดสืบสวนคลี่คลายคดีได้ร่วมกันทำงานอย่างสุดความสามารถ จนกระทั่งเย็นวันที่ สามสิบ มีนาคม เจ้าหน้าที่พบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้ารุ่นคลิก สีขาวดำ ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน พร้อมหมวกกันน็อกเต็มใบสีดำ ที่คนร้ายใช้ก่อเหตุชิงทรัพย์ มาจอดทิ้งไว้ภายในวัดพญาปราบ อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ จากการตรวจสอบพบสร้อยคอทองคำหนัก สอง บาท จำนวน เก้า เส้น ซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าเจมส์บอนด์ ซึ่งล็อกด้วยกุญแจ สาม ดอก ไว้กับรั้วกำแพงภายในป่าหญ้า จึงได้ประสานกับทางกำนันสมปองรัศมิทัศน์ ซึ่งดูแลพื้นที่บ้านพักของคนร้ายที่ลงมือก่อเหตุ จนกระทั่งเมื่อวันที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมตัวนายธีรวัฒน์ คนร้ายที่ก่อเหตุปล้นทองได้ที่จังหวัดเชียงราย ภายหลังจากการเสร็จสิ้นคดี ทางผู้กำกับการสืบสวน กองบัญชาการตำรวจนครบาลแปด พร้อมด้วยชุดทีมสืบสวน จึงได้นำกระเช้าของขวัญมามอบให้กับกำนันมนัส รัศมิทัศน์ และกำนันสมปอง รัศมิทัศน์ เพื่อเป็นการขอบคุณในด้านการช่วยชี้นำจนสามารถจับกุมตัวคนร้ายได้ นอกจากนี้ยังได้จัดเลี้ยงอาหารเพื่อเป็นการขอบคุณ ณ สวนอาหารท่าฉลอม ริมเขื่อนท่าน้ำพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ สำนักข่าว พี เอ็น เอ็น News รายงาน
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ